สวัสดีครับกับผมนายปิยณัฏฐ์
สวัสดีครับ
ทิพยทิฆัมพร รหัส ศูนย์ศูนย์แปด
ครับผมนายพงษ์นภัสพรหมเกษารหัสศูนย์ศูนย์เก้าครับ
วันนี้นะครับเราจะมาทำโปรเจกต์ลิฟต์ส่งของอัตโนมัตินะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ มาดูในส่วนของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์กันบ้างนะครับ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะครับจะมีบอร์ด Arduino Uno นะครับ แล้วก็มี Proto Board ครับ แล้วก็มีตัวขับมอเตอร์นะครับ แล้วก็มีมอเตอร์เกียร์สองตัวครับ แล้วก็มีถ่านนะครับ เพื่อเป็นตัวพลังงานที่จะไปขับตัวพวกนี้ครับ เพราะว่าไฟจาก Arduino ห้าโวลต์จะไม่พอนะครับ แล้วก็มี ไอ อาร์ sensor สองตัวครับ แล้วก็มี Servo Motor อีกหนึ่งตัวครับ
นี่คือในหน้าของมอนิเตอร์นะครับ ที่จะแสดงให้ดูการทำงาน ตรงนี้นะครับ จะเป็นความแรงของมอเตอร์นะครับ เราสามารถเลือกปรับระดับได้เลยในการดึงดึงของขึ้นไปนะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นไฟแสงแสดงสถานะที่มีของกำลังนำเข้านะครับ ผมกำลังส่งขึ้นไป ตรงนี้เป็นไฟนะครับที่บอกบ่งบอกว่าเรานำของออกไปแล้วนะครับผม แล้วมอเตอร์ก็จะหมุนกลับมา ตรงนี้นะครับเป็นการบอกว่าตัว servo ของเราเนี่ย ปัดของออกไปแล้วนะครับผม นี่คือสวิตช์การทำงานและก็สวิตช์หยุดครับผม เดี๋ยวผมจะโชว์การทำงานให้ดูนะครับผม มาดูการทำงานในส่วนของฮาร์ดแวร์กันบ้างนะครับผม เราจะมีเซนเซอร์สองตัวนะครับ ก็คือ ไอ อาร์ สองตัวนี้นะครับผม แล้วก็มี servo รางถ่าน มอเตอร์ ดี ซี นะครับผม แอล สองเก้าแปด แล้วก็ตัว Arduino นะครับ เป็นตัว process นะครับผม ขั้นแรกนะครับ เมื่อมีวัตถุนะครับนำเข้ามานะครับในลิฟต์ของเราปุ๊บจะตรวจจับผ่าน ไอ อาร์ ตัวแรกนะครับผมทำให้มอเตอร์หมุนนะครับ ดึงขึ้นไปนะครับผม พอดึงขึ้นไปเจอกับ ไอ อาร์ ตัวที่สองปุ๊บตัว servo จะปัดของออกนะครับ จากช่องทำให้มอเตอร์หมุนกลับมารอที่จุดเดิมครับผม
ลักษณะการทำงานจะเป็นประมาณนี้นะครับ สมมติว่าอันนี้เป็นลิฟต์นะครับ และมีวัตถุมาวางนะครับ ก็มีวัตถุมาวางนะครับ มีวัตถุมาวาง อัน อันนี้นะครับ จะดึง จะดึงตัวนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วพอ ไอ อาร์ ด้วยสองมาเจอวัตถุนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะ จะปัดของออกมาจากลิฟต์นะครับ แล้วก็จะลิฟต์นะครับ จะลงกลับไปที่ชั้นล่างที่เดิมครับ
มานะครับ เรามาดูการทำงานของฝั่ง block diagram กันบ้าง ตัวแรกนะครับคือ in นะครับ เป็นการกำหนดการเชื่อมต่อกับบอร์ด Arduino นะครับผม ต่อมานะครับเป็น set digital pin mode นะครับ เป็นการกำหนดขาดิจิตอลนะครับ และกำหนดว่าตัวนั้นเป็น output หรือ input ของผมมีขา เจ็ด ขา แปด ขา เก้า และขา สิบ เป็น output นะครับ ซึ่งก็คือมอเตอร์ ส่วนนะครับ ต่อมานะครับเป็น number of servo เป็นการกำหนดว่า servo ของเรานะครับมีกี่ตัว ตัวต่อไปเป็น servo config นะครับผม เป็นการกำหนดว่าเราจะให้ servo ตัวไหนทำงาน และ servo ตัวนั้นต่อกับขาที่เท่าไหร่ครับผม ต่อมานะครับเป็นการทำงานภายใน loop การทำงานของเรานะครับ เราจะสร้าง loop while ขึ้นมาก่อนนะครับ และใน loop while เราจะสร้าง case structure ขึ้นมา หนึ่ง case นะครับ มีหน้า true และหน้า false เมื่อเรายังไม่กดสวิตช์นะครับ ในจะทำงานในหน้า false ก็คือเป็น digital write pin นะครับ ก็คือสวิตช์ของเรานะครับ จะทำการสั่งค่าไว้ให้มอเตอร์นะครับ มีค่าเป็นศูนย์คือมอเตอร์จะไม่ทำงานนะครับ และตัว servo angle นะครับ เป็นตัวกำหนดองศาให้ servo ของเราครับ มีค่าที่ศูนย์ไว้นะครับ และมีอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นการบอกค่าองศาของ servo ไว้ในมอนิเตอร์ครับทำงานในหน้า true ของ case structure แรกนะครับ เราจะมี analog read เอ ศูนย์ นะครับ ไว้เป็นสวิตช์อีกหนึ่งตัวนะครับ ในการกำหนด case structure ตัวที่ สอง นะครับ ใน case structure ตัวที่ สอง นะครับ ในหน้า false นะครับ ที่ยังไม่ทำงานจะมี analog read เอ หนึ่ง นะครับ ไว้ควบคุม case structure อีกตัวหนึ่งนะครับ ในหน้า false และในหน้า false ของ case structure ตัวที่ สาม เนี่ย เราจะทำการสั่งค่า servo angle ไว้ที่ค่า ศูนย์ นะครับ และแสดงผ่านออกมอนิเตอร์ และมอเตอร์ของเรานะครับ จะเป็นค่า ศูนย์ ซึ่งไม่ทำงานนะครับ และมีไฟแสดงสถานะ export นะครับ คือการนำวัสดุออกนะครับ ไม่ทำงานเหมือนกันครับ ส่วนของหน้าที่ หนึ่ง นะครับ ที่มีสวิตช์ Analog เอ ศูนย์ เป็นตัวสั่งการนะครับ เมื่อทำงานนะครับ จะมีสวิตช์ไฟ Import สินค้านะครับ ขึ้นมานะครับ และมอเตอร์นะครับ จะทำการดึงลิฟต์นะครับ เป็นเวลาทั้งหมด สาม วินะครับผม ในการทำงานของหน้าศูนย์ใน case structure ที่ สอง นะครับ ที่มี Analog เอ ศูนย์ เป็นตัวสั่งการ ใน case structure ตัวที่ สอง จะมี Analog เอ หนึ่ง นะครับ เป็นตัวสั่งการ case structure อีกที ซึ่งในการทำงานหน้าที่ หนึ่ง นะครับ จะมี flash sequence นะครับ ทั้งหมด สาม เฟรม ในเฟรมที่ หนึ่ง นะครับ servo angle นะครับ จะทำงานอยู่ที่ เก้าสิบ องศา และแสดงออกหน้ามอนิเตอร์เป็นเวลา หนึ่ง วินาทีนะครับ เพื่อปัดพัสดุนะครับออกไปนะครับ จากสายพานจากลิฟต์ ต่อมานะครับในเฟรมที่ สอง จะเป็นการที่ servo นะครับ กลับมาที่ตำแหน่ง ศูนย์ องศาเหมือนเดิมนะครับ และแสดงหน้าออกมอนิเตอร์เป็นเวลา ห้าร้อย millisec นะครับผม และเฟรมสุดท้ายนะครับ มอเตอร์จะทำการเดินถอยหลังกลับนะครับ มาที่ชั้นแรกเป็นเวลา สาม วิเหมือนเดิมครับ และในส่วนการทำงานสุดท้ายนะครับ ที่ไม่อยู่ใน case structure นะครับ แต่จะอยู่ใน while loop แทนก็คือ Pulse width mod นะครับ ซึ่งเป็นตัวควบคุมความเร็วของมอเตอร์นะครับ จะเชื่อมต่ออยู่กับขาที่ หก นะครับ และข้างนอก while loop จะเป็น close นะครับ เพื่อปิดการทำงานของบอร์ด Arduino ครับผม